ของขึ้นคืออะไร
คือหัวร้อนอ่ะ ถ้าเกิดเราซื้อเนี่ย ในราคาที่ว้า
สรุปเขาให้ห้าสิบก็ไม่ใช่ยี่สิบ
ทีที่ระวังระวัง
สิบหยวนสิบหยวนบอกดิสิบหยวนสิบหยวนยี่สิบยี่สิบอยู่นั่นแหละ
แต่เขาได้เยอะแล้วนั่นน่ะ
ต่อไม่ลงเลยใช่ไหมคะ
สิบห้าหยวนใช่ไหม
ต่อไม่ลงพี่ต่อไม่ลง
เก็บตังค์ไว้กินข้าว
เรามาแล้วต้องซื้อที่ฝ่ายเชียร์ต้องฝ่ายค้าน ไม่ทิ้ง
แม่ผม
มาแล้วต้องซื้อ
อะไร ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น
แม่ผมไม่ควร ผมไม่ควรลบ
ลูกไปรวมกัน
No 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 no
ยี่สิบยี่สิบหมดเลยสิบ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 
กินข้างกินสลัดท่าเอ้
เหมาสิบเหมาสิบ
ไอเนี่ยที่เขาไปทั้งหมด คนจนอยู่ทุกทีแล้วเนี่ย ไม่เข้าใจมันเอาไปขายได้เนี่ย
ให้เราเบิ้งเท่าไหร่?